สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในเกม Black Clover M กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำว่าคาโคโนะควรเปิดไหมควรสุ่มไหมแล้วสายฟรีควรจะเอาไหมอะนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยหรือ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
สาม
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคสำหรับคลิปที่แล้วเป็นแนะนำว่าเคียโตะต้องเอาหรือเปล่านะครับผมแล้วก็มีอัปเดตพลังแล้วก็อัปเดตกิจกรรมอะไรเราไปดูคลิปที่แล้วได้ครับเพราะว่าคลิปนี้เราจะจัดหนักจัดเต็มที่ คาโฮโนะ คาโฮโนะบอกเลยว่าคาโฮโนะเนี่ย ถ้าใครมีชามี่อยู่แล้วนะครับใครมีชามี่ชุบแม่น้ำนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามครับ ข้ามได้ก็ข้ามครับเพราะว่าชามี่ตึงกว่าชามี่มันฮิวดีกว่านะครับผมแต่ว่า คาโฮโนะ คาโฮโนะมันดีกว่าตรงที่มันมีเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเกราะให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านหอ 80สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านหอ 80 เอาชามี่กับคาโฮโนะไปลงพร้อมกันและให้โนเอลยืนตัวเดียวพร้อมกับลาเดส ผมว่าน่าจะผ่านง่ายนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับผมนี่คือคาโฮโนะนะครับผมคาโฮโนะ เป็น healer สีฟ้าจะเห็นได้ว่ามันเหมือนชามี่เลยนะครับผมเป็น healer สีฟ้าเหมือนกันนะครับก็จะเป็นสาย heal นะครับ ก็ถ้าใครมีชามี่แล้วก็ข้ามได้ก็ข้ามฮะสายฟรีสายเติมน้อยใครมีชามี่ข้ามเลยครับเหมือนเคียโตะถ้ามีจูเลียสก็ข้ามได้ก็ข้ามนะครับผมเพราะว่ามันทับตำแหน่งกันนะครับแต่ว่าใครอยากได้ใครเป็นตัวอวยตอนนั้นเซิร์ฟญี่ปุ่นคาโฮโนะมันมาก่อนชามี่ผมก็เลยต้องเอาไว้ก่อนนะครับแล้วผมดวงดีด้วยไงได้คาโฮโนะมาเดี๋ยวผมไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นให้ดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าเซิร์ฟไทยผมจะข้ามนะครับเพราะผมมีชามี่อยู่แล้วนะครับ skill แรกครับระเบิดโซนาสครับ ยิง mana ในรูปแบบคลื่นฮะสร้าง damage โจมตีรายเดี่ยวครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องกับพันธมิตรที่มีพลังชีวิตต่ำสุดโดยเป็น 4% ของพลังชีวิตตัวเองเป็นเวลา4มัน stack ได้นะครับ stack ได้นะครับฟื้นฟูพลังชีวิต up ตามนี้เลยครับเพิ่มทีละ 1% นั่นเองยิงไปเลือดที่ตัวที่น้อยที่สุดจะเพิ่มพลังชีวิตขึ้นมานะครับต่อไป skill นี้ครับ barrier แห่งท่วงทำนองครับแต่คล้ายๆกางโล่โนเอลแต่ว่ามันมีแค่กางโล่ไม่มี counter attack นะครับก็สร้างเวทมนต์สร้าง barrier พร้อม buff ทั้งหมดนะครับก็คือจะสร้างโล่ให้ทุกคนเลยนะครับผมมีผล barrier ให้กับพันธมิตรทั้งหมดหรือที่เท่า 14% ของพลังชีวิตสูงสุดจะเห็นได้ว่าต้องเน้นของ HP นะครับผมเน้นของ HP เลยนะครับเคียโตะไม่ต้องเน้น Critical อัตรา critical แต่เน้น damage critical นะครับคลิปที่แล้วบอกไว้แล้ว ตัวนี้คาโฮโนะเน้น HP ล้วนๆ HP มันจะส่งผลให้ฮิวแรงขึ้น แล้วก็barrier เพิ่มขึ้นตามนี้เลยครับเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันด้วย เพิ่มพลังฟื้นฟูชีวิตด้วยนะครับผม ต่อไป ulti นี่ทีเด็ดเลยฮะ เพราะทีเด็ดของมันคือเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 40%ทั้งโจมตีกายภาพและโจมตีเวทครับ ถ้าเคยใช้ชามี่คู่กันคือแบบทีมเทพอมตะบอกเลย <laughs> นะครับผมเพราะว่ากางโล่ไปก่อนแล้วเพิ่มพลังโจมตีเวทด้วยนะครับผมโอ้จริงๆนะครับไม่ว่าจะ skill 2หรือ skill ulti นะครับฟื้นฟูพลังชีวิตทั้งหมดกับพันธมิตรทั้งหมดนะ 20%ของพลังชีวิตสูงสุด แล้วก็ฟื้นฟูตามเลเวลนี่เพิ่มทีละ5เลเวลนะครับผมเพิ่มทีละ 5%ต่อเลเวลนะครับดีมากๆดีมากๆใครไม่มีชามี่เอาก็ได้ครับคาโฮโนะดีมากๆครับแล้วก็ skill ประสานครับก็ฟื้นฟูพลังชีวิต นะครับแล้วก็เพิ่ม buff พลังโจมตีทั้งหมด 5% พลังโจมตีและพลังโจมตีเวทเพิ่มขึ้น 70% นะครับแล้วก็นี่เป็นฟื้นฟูพลังชีวิตนะแต่ถ้าเกิดเป็นของชามี่อ่ะของชามี่จะเป็นโจมตี 100% นะครับ skill ประสานมันไม่เหมือนกันแต่ตัวนี้มัน heal ด้วย heal ด้วย buff พลังโจมตีด้วยแต่ชามี่มันจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีล้วนๆเอาไว้คู่กับจูเลียสนะครับต่อมาเป็น passive ติดตัวครับ passive LR ก็ให้พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 10%อ่ะก็เพิ่มเลือดกันไปก็จะได้ ผลของการ heal ที่แรงขึ้นด้วยส่วน passive เมื่อปลด2ดาวนะครับลดความเสียหายที่รับลง 5% นะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้แล้วเล่น0ดาวก็เล่นได้ครับเพราะว่า2ดาวก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นอกจากจะเอา stack HP เพิ่มนั่นเองนะครับผมไปดูตัวอย่าง skill กันฮะ ก็มา stack heal ได้นะครับผมเคยทำคลิปญี่ปุ่นไว้แหละแต่ว่าเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีนะเพราะว่านี่มันมีแปลไทยแล้วไงเนี่ย heal ขึ้นมาครับมันจะได้ stack buff ขึ้นมาครับตรงนี้ครับอยู่เป็นเวลา4 turn นะแต่มา stack buff ได้ครับมา stack buff ได้ครับ stack ได้4ครั้งครับนี่ฮะ stack ขึ้นมาแล้วครับมันก็จะฟื้นฟูฟื้นฟูฟื้นฟูนะครับผมอันนี้ skill 2ฮะ skill 2เป็นการกางโล่ใส่เพื่อนร่วมทีมแล้วก็ตัวเองนะครับไม่มีเคาน์เตอร์นะแต่มันจะมีโล่นะครับผมเพิ่มพลังป้องกันด้วยส่วน ultimate skill ครับ ultimate skill จะเป็นการ ขอพร mana และก็ heal ทั้งทีมนะครับเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับฟื้นฟูนี่เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับผมมันดีมากๆตรงนี้แหละนะครับผมโอเค skill ประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ไปดูเซิร์ฟญี่ปุ่นกันเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ สักครู่ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้ของผมก็ไม่ได้เล่นคาโฮโนะแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ผมใช้ เป็นราชินีเวทมนต์นะครับผมราชินีเวทมนต์ราชินีเวทมนต์ผมยืมของชามี่มานะครับตอนนี้ชามี่ใช้ของคาโฮโนะอยู่เดี๋ยวผมเอาราชินีเวทมนต์เนี่ยให้ของกับคาโฮโนะนะครับอยู่ไหนเอ่ย น่าจะอยู่ท้ายๆหรือเปล่าเดี๋ยวผมหาก่อนคาโฮโนะนี่ครับ คาโฮโนะผมเลเวล100 LR เหมือนกันนะครับอ่ะโยนของไปให้คาโฮโนะแล้วเดี๋ยวไปไต่หอกัน ไปไต่หอกันนะครับหอชั้น80เนี่ยมันไปได้นะคาโฮโนะนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นนะผมใช้2ฮิวในการผ่าน นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมเอาออกให้หมดจะเล่นเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับก็คือโนเอลนะครับชามี่นะครับแล้วก็คาโฮโนะ คาโฮโนะนะครับคาโฮโนะไปยืนข้างข้างโนเอลก็ได้นะครับ เพราะว่า skill ประสานมัน heal ให้โนเอลอีกทีหนึ่งแล้วก็ลาเดสครับนี่ฮะ
俺の力
ทีมนี้เล่นได้ครับสำหรับไต่หอ 2 heal ไปเลย2
もっと教えてやるぜ。
heal ไปเลยแล้วไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครตายเพราะว่ามันช่วยกันฮิวนั่นเองอ่ะอย่าไปดูว่าจะไหวหรือเปล่าไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะครับผมตอนแต่มีจูเลียนมานี่แทบสีฟ้านี่เอาตัวฮิวตัวเดียวก็พอคือชามี่นะครับแต่ผมจะให้ดูความตึงของคาโฮโนะนะครับนี่คาโฮโนะใส่ชุดเดทด้วยนะครับผมมาถึง ultimate skill ไปเลยครับโนเอลเปียงไป เปียงไปเสร็จก็ อ่ะคาโฮโนะก็เอาลาเดสกลางโล่ดีไหมไม่เอา ลาเดส skill 2ดีกว่า เราจะเน้นที่คาโฮโนะคาโฮโนะเรากางโล่ไปก่อนก็ได้ครับ กางโล่ครับตรงนี้เพราะว่ากันฝั่งตรงข้ามนะครับกันฝั่งตรงข้ามส่วนชามี่ก็ ตีธรรมดาแล้วกันเก็บ skill ไว้ใช้กับไลอานะครับตีมาตรงนี้ฮะโอ้ติด stun ด้วยสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยโอเค อ่ะ ต่อไปโนเอลติด stun อยู่ก็เลยข้าม turn มาไม่เป็นไรชิวๆฮะตรงนี้ชิวๆเอาโนตี skill 1ครับก็ฮิวขึ้นมาครับฮิวตัวเองด้วยนะ ตีไปเรื่อยๆฮะตรงนี้ตีไปเรื่อยๆอ่ะรับแรงกระแทกครับ ตีมาครับนี่ฮะเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับว่าความตึงของ2ฮิวฮะเอาไม่ลงฮะมันตีแต่ลาเดสอย่างเดียวฮะเอาตีธรรมดาไป โอเคเหลือตัวเดียวละก็จะฮิวขึ้นมาอันนี้ฮิวจากชามี่นะไอฮิวขึ้นมาอ่ะแล้วต่อไปตีธรรมดาจะเห็นได้ว่านี่ฮะไปเพิ่ม นี่ฮะแป๊บเดียวเลือดเต็มฮะลาเดสเลือดเต็มแล้วก็สบายแล้วฮะตรงนี้แล้วตีที่ลาเดส เราก็ตีธรรมดา อ่ะปล่อยให้ลาเดสตายไปนะ <laughs> มาถึงไลอาครับไลอาตีอยู่แล้วครับตรงนี้ติด stun ไป2ตัวนะครับผมโนเอลติด stun คาโฮโนติด stun โอ้โหลาเดสไม่ติด stun ลาเดสกลางโล่ให้ก่อนนะครับเพิ่มความตึงให้กับทีมนะฮะ โล่เพิ่มทีเดียวเพราะว่าลาเดสของผมไม่ได้ใส่เวทเท่าไหร่ชามี่ฮิวขึ้นมาครับ เดี๋ยวคาโฮโนะหาย stun แล้วเดี๋ยวจะใช้ ulti นะครับเพราะว่าเพิ่มพลังโจมตีให้กับโนเอลนะครับผมเราใช้โนเอลเป็นตัว damage ตัวเดียวในการผ่าน หอชั้น 80 นี้นะครับผม โอเคตีมาครับไลอาปาดมาตรงนี้ก็ชิวๆฮะชิวๆนี่ฮะปาดมาโอเคเรายืนได้นะครับเราไม่มีโล่โนเอลเราก็ ultimate skill ไปเลย ultimate skill ไปเลยตรงนี้โอเค เลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าฮิวตึงเหลือเกินนะครับผมตีธรรมดาไป ตีธรรมดาไปต่อไปครับ ulti เฮ้ยเราต้อง skill 2ก่อน หรือเปล่าใช่เราต้อง skill 2ก่อนครับเพิ่มโล่ไปก่อนครับเราต้องเพิ่มโล่ก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวเรามีชามี่อยู่แล้วไงลามี่คอยฮิวอยู่แล้ว ข้อดีของคาโฮโนะคือมันมีโล่เนี่ยแหละฮะในขณะที่โนเอลไม่สามารถกางโล่ได้การกางโล่ของคาโฮโนะจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยสามารถ ให้ทีมรับแรงกระแทกได้นานขึ้นนะครับผมสมมุติเมื่อกี้เขาตีมาที่ถ้าไลอาตีมาที่โนเอลโนเอลอาจจะแตกได้ถ้าเกิดไม่มีโล่นะครับแล้วทีนี้โล่ของโนเอลมาแล้วเราก็กางให้โนเอลเลยครับกางให้โนเอลเสร็จก็สบายๆครับชิวๆก็อย่างนี้ตีธรรมดาไปแล้วก็คาโฮโนะครับเพิ่มพลังโจมตี พร้อมกับฟื้นฟู HP ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดฮะมาแล้วครับตรงนี้แล้วโนเอลพลังโจมตีนี่เยอะจัดนะฮะตอนนี้ตีไปเรื่อยๆครับตรงนี้ใช้เวลานานนิดนึงแต่ผ่านแน่นอนนะครับเมื่อก่อนผมใช้ทีมแบบนี้แหละครับผ่านจนกระทั่งจูเลียสมานะครับเพราะว่าคาโฮโนะมันมา patch แรกๆเลยมันมาตั้งแต่ patch ที่2นะครับนี่ฮะตีมาตีสวนครับตีมาตีสวนครับตีมาให้ลาเดสรับแรงกระแทกครับนี่ฮะใช้เวลานิดนึงแต่ผ่านแน่นอนครับเพราะว่ามี2ฮิว2โล่ด้วยนะครับผมเพราะว่า3โล่สิ3โล่เพราะว่าลาเดสก็กลางโล่นะครับคาโฮโนะก็กลางโล่โนเอลก็กลางโล่นะครับตรงนี้อ่ะตีไปก็ฮิวกันไปครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรอโนเอลโล่หมดแล้วกลางโล่ใหม่ครับก็วนโล่กันไปครับเขาเรียกว่าวนโล่ครับ วนโล่ครับตรงนี้ก็ตีสวนนะตีหมูมาก็ตีสวนมาครับลาเดก็รับแรงกระแทกไปครับสบายสบายครับตรงนี้ ไปครับตรงนี้โอ้โหติด stun <laughs> ติด stun 3ตัวโอเคโนเอลยังมีโล่อยู่ถือว่าโอเคนะครับโล่หายไปแล้วครับตรงนี้แล้วติด stun 3ตัวครับเอาละครับไลอา ulti มาใส่ใครใส่ชามี่ตายไปเลย อ้าวเพราะชามี่เราไม่ได้ใส่ของ full นะครับชามี่เราไม่ได้ใส่ของ full อ่ะมาดูกันจะผ่านหรือเปล่า โอ้โหโนเอลแทบแตก โอ้ชิบหาย <laughs> อ่ะตีธรรมดาไปฟื้นฟู HP โอ้โหแตกแน่เลยแตกโอ้โห โอ้โหแตก โอ้โห โอ้โหแตกครับ เนี่ยแหละฮะ ไม่ต้องเอาหรอกฮะคาโฮโนะ <laughs> โอเคหวังว่าจะเข้าใจนะครับทุกคนจริงๆจริงๆมันผ่านได้แหละถ้ามันไม่ติด stun นะครับก็ลุ้นให้ถึง turn ไม่ติด stun ก็พอนะครับผมจริงๆมันผ่านได้ผมเคยทำทีมนี้ผ่านแล้วนะครับผมโอเคถ้าชอบยังไงกดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้แตกคาคลิปแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ